สามงวดแรกผ่อนแค่ แปดพัน กับเจ้า Honda Civic ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้นะครับ นี่ตัวโหสวยมากนะครับ ได้ในส่วนของสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะครับ นี่โฉมหน้าวัยรุ่นเลยนะครับ ในส่วนของตัวไฟมาในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วเลยนะครับ ตัดด้วย daylight มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สภาพสวยๆ มากๆนะครับ ตัวแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ได้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับ มีไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้นะครับ นี่ที่คาดคิ้วก็มาในส่วนของโครเมียมนะครับ ด้ามจับก็โครเมียมทั้ง สี่ บานนะครับ สภาพรถเกรด A แน่นอนนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ถึง สอง ปีเลยนะครับ ด้านหลังมาในส่วนของไฟท้ายตัว C แบบนี้นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่ครบจบมากนะครับสำหรับรถ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้นะครับดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ มาในส่วนของเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้านะครับ นี่หน้าจอทัชสกรีนนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับเจ้า Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้นะครับสามงวดแรกผ่อนแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้นะครับ ปัดขวาจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์น้องฟิวมาได้เลยครับ